แมวน่าดุชะมัดเลย เอ๊ะ นั่นใช่สากหรือเปล่านะ นี่เธอ อะเอ้า ครก ครกเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันก็พาแมวดิ พาแมวทำอะไรอ่ะ ก็ให้พามันมาเล่นไง ถามได้เนาะ แล้วเธอพา ไอ้ตัวนั้นมาทำไมอ่ะ ก็ฉันพามันมาเล่นนะสิ แหมก็ถามได้เนาะ นี่สาก อะไรครก ทำไมแม่ถึงต้องชื่อเราว่าครกสากกันนะ เพราะแม่เราชอบทำส้มตำกันไง ไม่รู้หรอ เออจริงด้วย พี่ชายเราก็ชื่อปลาร้า จริงด้วย พี่สาวเราอ่ะ ก็ชื่อ กุ้งแห้ง โอ้โห แล้วลูกพี่ลูกน้องเราชื่อว่า ตำถั่วกับตำแตง เฮ้ย ที่สำคัญนะ ปู่ย่าตายายลุงป้านาอานี่ชื่ออาหารกันหมดเลย น้ำลายสอทุกครั้งที่เรียกชื่อ จริงด้วยล่ะ แล้วเธอได้ไปขอพ่อแม่เธอมาแล้วเหรอ ถึงมาที่นี่ได้อ่ะ โอ๊ย ฉันน่ะไม่ขอหรอก ฉันน่ะก็ออกจากบ้านเองโดยไม่บอกใครไง เฮ้ย นี่ เธอทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ เดี๋ยวก็โดนพ่อแม่ด่าหรอก โถ ช่างมันเถอะ ดุด่าว่าตีก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แล้วเธออะถาม เออ เธอไปขอพ่อแม่กับเปล่า ขอสิ ขอทั้งบ้านเลย แม้แต่แม่บ้านที่บ้านฉันยังขอเลยล่ะ โอ้โห แฝดเรานี่ผมคล้ายๆเราเลยเนาะ แต่สีผมไม่เหมือนกัน จริงด้วย นี่หมาหน้าตาน่าเกลียดมากเลยมาหาฉันทำไมเนี่ยเตะลงน้ำเลย โหเธอเมตตาต่อสัตว์หน่อยสิ ไว้เตะหมาลงน้ำเลยจิ้ว เธอทำอะไรกับหมาเนี่ย ก็เตะมันลงน้ำไงทำไม เธอรู้ไหมเนี่ยมันน่ะ น่าสงสารมากเลยนะ ช่างมันเถอะ ไม่ใช่หมาเรา หมาคนอื่น โอ้ยน้องหมาน้อย นี่น้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอ้ยทำไงดี โอ้โห เธอก็เกินไปไหมอะ ไม่น่าเดี๋ยวน้องหมาตาย หมาไม่ตายหมาว่ายน้ำเป็น เดี๋ยวผมเจ็บขาอยู่นะ โอเค นี่จ้าน้องหมาน้อย ขอบคุณครับ นี่ผมมาแล้ว ก็หาอยู่ตั้งนานมานี่เร็ว เออ หามันนี่จ้ะ ฉันหาบ้านดีๆให้มันดีกว่า บ้านไหนดีนะ อุ้ย บ้านนี้น่ารักจัง ให้มันอยู่สักพักแป๊บหนึ่งก็คงจะสนุกนะ เปิดไฟด้วย โอเค <laughs> ออกจากห้องน้ำเสร็จแล้วไปดีกว่า อ้าวน้องไปห้องน้ำสิจ๊ะ ว้าว้า ขังข่าวที่ไหนเนี่ย <laughs> ตกลงน้ำไปเลยไปปิ้ว นี่ค้างคาวตกน้ำ โอ้ยเธอแก้ค้างคาวอีกแล้วอืม อะไร ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันน่ะ แหมเธอเมตตาสัตว์หน่อยไม่ได้ก็หรอ แหมเรื่องพูดไม่ชัดเลย อะไรฉันน่ะพูดชัดจะตายแต่ฉันแค่รีบพูดลิ้นเลยพันน่ะ โหเธอไม่ต้องเมตตากับสัตว์มากหรอกสัตว์นะไม่ใช่คน แหม เขาก็มีชีวิตเหมือนกันไหมล่ะโถ ลองคิดดีๆถ้าเธอเป็นเอ่อตัวหมาน้อย เธอโดนเตะลงไปในน้ำอ่ะเธอจะดีไหมล่ะ เอ้า ทำไมอ่ะมันเรื่องของฉัน เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอเธอจะไปยุ่งมันทำไม โอ้เดี๋ยวไปฟ้องแม่เลยฟ้องก็ฟ้องไป ฟ้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาป้าข้างบ้านเพื่อนข้างบ้านเพื่อนที่โรงเรียนรุ่นพี่รุ่นน้อง ได้หมด โอ้โหเอาสิจะไปฟ้องเลยอุ้ยอย่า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  แหมเห็นแม้ตัวเองไม่อยากฟ้องอย่าให้มีอยากให้ฟ้องเลย เธอไม่ต้องยุ่งเรื่องของฉันนี่มันเรื่องของฉันโอ้ นี่ไปเถอะเคซี่ โอ้ยตั้งชื่อแมวเลยเคซี่ โอ้ย แมวฉันน่ะเอาแมวฉันอ๋ออยู่นี่เฮ้ย เฮ้ย แมวฉันอ๋ออยู่ในห้องน้ำ แมวฉันเนี่ยยังชื่อโกโก้เลยตั้งชื่อเลยเคซี่ ปล่อยไปเรื่องของคนอื่นอะไรเนี่ยเราจะพูดตามเขาไม่ได้นะ ตบปากตัวเองเลย อุ้ยหลีกทางไปหน่อยได้ไหม อุ้ยหนูครับหนูหนูโอ้ยเออเออ ออกไปสิฉันจะเดินเออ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  คนละครับ เออเออแล้วแล้วนะครับที่นี่มันแคบ แคบหรือเธออ้วนเนี่ย อุ้ยฉันจะเดินออกไปสิ โอโอเคครับ โอ้ยหงุดหงิดจังเลย ทำไมผู้หญิงคนนั้นนะดูหงุดหงิดจังเลยน่ากลัว แถมยังมาบ้าฉันอีกด้วย แล้วก็พูดด้วยไม่มีความมารยาทสักหน่อยเลยอะ เดี๋ยวไปฟ้องหลานดีกว่า เฮ้ยเบื่อจังเลย เสียงดังโวยวายทั้งวัน เอ้ยที่นี่คิดว่าจะสงบหน่อย ไม่เห็นจะสงบเลย ว้ายช่วยทีกาด้วยทีทีกามาผิดทางช่วยด้วยปุยปุย